มาจ้าจ้า
ฮะ monkey จบ ตายแล้ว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 
เราไปขึ้นแล้วเรามาขึ้นแล้ว ไม่มีรถเลย ไม่มีรถ
เดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวก็มา นั่น
อะไรเนี่ย
นั่น เดี๋ยวมาแล้ว นี่นะเครื่องบินมันไปทางนี้เหมือนว่ามันจะไปประเทศอย่าง ทางนั้น
ไม่มี
ไปบุรีรัมย์บ่
นั่นนั่นมาเลย
ไม่มีรถ
บุรีรัมย์เบิ่งทางมันสิล่ะ นั่นนั่นแล้วเบิ่งบางนั้นมันจองมือแล้วเบิ่งบางนั้นมันจองมือรถ เอ้ยหมูหมา หมูหมาจอบ จองมือรถก็เป็น เอ้ย นั่นนี่ไปแลกอยู่
ไปแล้วหมา
นี่ไปแลกอยู่
มันเล็กขึ้นแล้วมาควิดมาเลือกขึ้นมาควิด
มันขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ได้
มันก็มาเถียงแท้เจ้านายอ่ะ
จ้ะเอาเลยหนึ่งหนึ่งสองสามเอาหนึ่ง
มันจะขึ้นได้ไหมลูก
เอาเอา
ไม่ได้ขึ้นนะ
เอาหนึ่งสองสาม เอ้ย เอาหนึ่งสองสามนี่ หมาจอกเลย นั่นนั่นมันแล่นไปไล่เขาอ่ะ
มากวีดา มากวีด
บางนั้นมันออกไปแล้วมันสัว ขี่สัว
อันนี้ออกได้
อันนั้นมันเก่ง อันนั้นมันเก่งไอ้นั่น หนึ่งสองสามจะเก่งถึง โอ้นี่ นั่นมาแล้วรถอ่ะ
แล้ว กระโหลกกระลา
อ่ะ
ปิกอัพรถอะไรลูกปิกอัพอ่ะ
รถที่
โน้ดูนะเราไม่มา
ที่อัพ
กับปินปะกับปิ กับ
ปิกอัพ
กับปิ
รถปิกอัพ
กับปิเดอ กับปิ
ใครตัดผมให้เจ้านายใครตัดผมให้ลูก
กับ น้องนี่จะผม
ใครตัดผมให้
นั่นแหละใครตัดให้
ใครตัดให้ พอรู้ไม่รู้
ใครตัดให้ตาเหรอใช่ตาไหม
มันไม่รู้ ตาอะไร ตาอะไร
เห็นหงของแบบ
เอาเห็นไงไอ้เห็นไหมไว้ เห็นไหมเห็นไหม ผมแบบผมแบบ